ก็พยายามวิ่งอะ หัวปีนไปฟาดคนอื่นหมดเลยอะ
ถ้าผมแล้ว
พี่จะถือมาทำไม ไม่ต้องถือมาก็ได้
ถ้าผมร่วงนะ
อยากให้อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา
โมโหเลย
ชิ้นของ
ขอ
ขอ
โอ้โห
ไว้
สเตรงเลย
ไม่มีม็อด
เงินสองแสนเนี่ย
<laughs> ไม่มีม็อด
หน้ากูเกือบแหก
ของเติม
อืมเอาอะไรดีอะทุกคน ตอนนี้มี stamina สาม
เออ
ขอวิ่งเร็วแล้วกัน
มีมี ไม่มีปืนเลยเหรอ ไม่มี
ปืนเอาหมดแล้วมี
เอาเอา stamina ดีกว่า
โอ้ยของแพงจังเลย
ของด้านบนมีอะไร
ก็น้อยหน้าเหมือนเดิมแหละ
เอา stamina หนึ่ง stamina หนึ่งพอละ
ช่วยฮะ ใครจะขึ้นไป
อีก ไป อู้อู้อู้
อ๋อพี่เกต
เออ
นี่ระเบิด
ไอ้
เอ้ยเปิดสิ เอ้ย
เปิดดิ
เปิดเราของมัน
กูเดอะเบสอัมเดอะเบสอาเป
เออดีดีนะ
เอ๊ะ
กูอย่าเอาเลยไอ้เฮียเนี่ย
ลูกเกียงพันเทป
นี่ทิ้งตัวเลย ขังนี้มันจัง
อ่ะ บ่นอะไรอะมี เอ้ยไม่ทันแล้ว
ของกู ไอ้เฮียกูก็ถืออยู่ไอ้เอ้ย นี่แม่ง
เออ
มาไป
โอ้ยเฮีย stamina สิบ เหลือเชื่อ
เฮ้ย stamina stamina stamina
เอลเย่
จะได้ไม่แน่ แน่
stamina ของพี่เคอ่ะ
ใช่
จำได้
ทำไมโดนขโมยไปอีกแล้วเหรอ
ของกู เปล่าไม่เอามาเดียว
เอ้ยไอเกาะอยู่ใครอยู่
กับ
ว้า
อู้อู้
ไปกูไปกู ไปกูไปกู
อย่ายิงอย่าอย่าอย่าอือ
เออเออเออ
เอาอย่าไปมึงไปเตะปืนทำไมไรเต๋า
เฮ้ย
เกือบซ้ำรอยพี่อ่ะ
เออ
เฮียระเบิด
เป็นอยู่เรื่อยไป
เว้
โอ้ยเด็ก
เอ๊
โอ้ย
เอ๊
มีลูกแบบเนี้ย
อุ
ไม่
อุอีอา
ไม่น่าปล่อยให้เกิดมาเลย
นั่น
คิดเท่ายัดปากคิดเท่า
อุอีอา
เหรอ
ว้าย
โอ๊ยโอ๊ย เมย์ทำอะไร
จะขึ้นขึ้นไม่ได้
มันมีห้องต่อไปไหมอะ
มีมี
ไม่เดี๋ยว
เอาไปส่องก่อนไหม
เราค่อยมาขนก็ได้มั้ง
ห้องอยู่แถวๆนี้
เอาของไปส่งไป
เดี๋ยวไปเอาไปส่งให้ก็ได้แล้วก็ยกกันไปห้องที่สองก็ได้มันอยู่แถวๆเนี้ย
โอเค
เก็บไปแล้วพี่
น่าจะเก็บอันนี้ไว้ห้องท้าย
โอ้โอ้โอ้โห โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห
ดีเร็ว
โอ้โห
ยิงมันดิ
แต่ข้ามันตัวน้อยนะแต่
ลงรูลงรูเลย
อือหืออือหืออือหือ
โอ้ยตังตัง
ไอ้ควาย
โอ้โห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 
เออเอออือหือ
ปืนกูไปไหนละ
ถอยหนะครับถอยหนะครับถอยนะครับ
ข้างหลังอะ
ไอ้ปืนต่อ
อ้าวตุ๊กตาไปไหนอะ
ข้างหน้า
เออโดนทำร้ายนิดหน่อย
ปืนไม่รู้อ่ะ
ใครทำของตกตรงนี้ ปืนไอ้เต่า
เรียนกู
ข้างหน้าเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเวลา
ปล่อยเลยพี่ผมเอง
โอเค
เงินเหลือเท่าไหร่
หมื่น
โอเค
เอ้ยสองหมื่น
ยังเยอะอยู่
กิจการแตกหมดไอ้ตัวไปใหญ่เดินเข้าช่องแคบอีก
ส่งเลยเด้อ
กูเมย์จะเล่าไว้ต่อ
เออ
มึงเมื่อกี้กูไปห้องที่มีบันไดสูงๆมาสูงๆมากเลยเว้ย
เออ
แล้วกูก็เจอรูปวันหนึ่งประมาณสองสามหมื่น
อืม
แล้วกูก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ที่ติดที่มันกันแตกอะติดกับรูปแล้วกูก็โยนมันลงมาแล้วมันก็หายไปทั้งคู่เลย
เออ มันลงหลุม
ลงหลุมใหญ่ไปเหรอ
เฮ้ยเด็ก ส่องอยู่ตรงทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยด้านซ้าย
ไอ้ควายมานี่มา
อือหืออือหืออือหือ เดี๋ยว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 
อุ้ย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 
เดี๋ยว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 
อุ้ย อุ้ย
อย่าเพิ่ง
อะไรกัน
อ้าวแตกไปแล้ว
มีคนโลก
อะไรกัน จะตกหลุมเหรอ
สาวยิง
ยิงมั่วซั่วหมดอะ
ยิงหมดไม่สนลูกใครลันใคร ล่วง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 
เอ้ย
เออ มีช็อตกันที่ดี
ตกใจจัดตกใจจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมือไวจริง
เออถือปืนไปเลยนะ
มีของอีกอันนึงอ่ะพี่แคร์ห้องนั้นอ่ะอืมได้ยินเสียงเด็ก
มีสัตว์ประหลาดตัวสีเขียวๆอ่ะ
ห้องนี้มีของ
ใช่พี่
<laughs> โดนโดน
ต่อไปกูต่อไปกูต่อไปกู
สัตว์ประหลาดตัวสีอะไรนะพี่
ตัวสีม่วงๆไง เอ้ย
นั่นแหละโทษที
โคตร โคตร
อ่า
โคตรแย่ ไอ้เต่าโคตรแย่อะ
พี่มึงปล่อยมือทำไม พี่มึงปล่อยมือทำไมเนี่ย
เอ้ยทำอะไรกันทำอะไร
พี่แค่ตาย
ไอ้ฟิล์มมึงปล่อยมือทำไมโอ้
พี่แค่ตายเฉยเลย
อ๋องั้นไปส่งก่อนนะไปส่ง
เออไปส่งกันไปส่ง
มันมีของ
ใคร
พี่แชร์เป็นไรพี่
ใครเคยเยเวล่าแซ่แต้ ใครคือคริสติน่าแซ่แต้
พี่มันปล่อยมืออะ
มามาพี่แคร์เลือดกับหนูนี่
พี่เห็นนะ
หนูมีเลือดร้อยสี่สิบ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือภาพก่อนตายอ่ะ
พี่มันปล่อยมืออะพี่
ไม่พอแล้วพอแล้วมันคือภาพก่อนตายแบบ slow motion มากอ่ะ
พี่ได้คอนเทนต์แล้วล่ะ
เออ
อืม
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ
ว้าย
น้อง
เอ้ย
เอ้า
กูไป
อ่าเออเย่
<laughs> ไปแล้ว
ฮ่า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 
นี่ไง นี่ไง
ฮ่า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 
นี่ไง
เนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยตัวอะไรมาเฮ้ย
เฮ้ยแอปสกิมมาแอปสกิม
ไปแล้ว
เออง่าย
เออ
เฮ้ยเข้ากล่อง
เอาแล้วปืนอ่ะเอาแล้วปืนเต่าอ่ะ
ปืนไอเต่าล่วงแล้วแหละพี่
ลงไปแล้ว
เออ มันจะหายไหมนี่
ไม่ไม่ไม่หาย
ไม่หาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดับที่
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ใหม่
A few moments later.
เม
พี่ขอโทษ
เม
ขอโทษ ขอโทษ
ถึงพี่จะไม่เห็นแต่พี่
ขอโทษทีนะ
ดับเบิล ดับเบิลดับเบิลดับเบิล
แต่เสียงมันชัดเจน
โอ้ yeah
ขอโทษทีไอ้โลก
เบ้เบ้บลาบอบเดโจโอโออีอาอาอูอูอาร์เดไอ
ทำไมได้ยินเอา
what
ล่อไปลงหลุมใต้ดินได้ไหม
แล้วว่าเอาอยู่ อาบเดอยู่ดูเอง เอ่อมิสเตอร์โลบ ใบหน้าคนสวยมากเลยคุณรู้หรือเปล่า
ไปแล้ว
ตอนเป็นมันคุโคเป็นสาวงามแน่ๆเลย ไม่แน่คุณอาจจะเป็นสเปคผมก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> What the hell ไปถือลิงไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปถือลิงไป
A few inches later.
เฮ้ยดกดี
อืมโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วนี่ อ้าว
ไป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 
เอาไปเถอะ
ไม่ใช่ผมนะครับคราวนี้
ขอโทษ
เดี๋ยวนะโอเค
<laughs> พี่ยา
เนี่ยนะเต๋าทำบาปทำกรรมอะไรไว้อะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยเดี๋ยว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 
เมน
เข้าไปเข้าไปไม่ต้องมา
น้อยระวังน้อยอย่าไปมองหน้ามัน
เออ โอ้ย
เจ๋ง
เอาเลือดไป
เอาทางรถเข็นเลยไหมลงไปทางรถเข็นเลยไหมเมย์
เฮ้ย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 
รถแห่รถแห่ไปเลย
เออรถเห่
<laughs> อ้าว เต่าผีผีผีเหี้ยผีเหี้ย
เอ้ย
เอาชนทำไม
เต่าผีเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
แล้ว
ปวดที่ โหมีทั้งเด็ก คอปี้เองอะ
ใครใครร้อง
มันส่งมาอยู่ในดงเลยอะ
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยปล่อย
ไอ้ย มันอยู่ในดง
กูมีปืนนะเว้ย
มันอยู่ข้างหลังประตูนี้เต็มเลยนะ
มันเป็น เต่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโถโถโถ ไอ้ควายที่มึงตายนี่
เออ
ผี
หลบหลบเลยหลบเลยเดี๋ยวทำเองหลบหลบ
มา เยี่ยม
อ้าว
แตกแน่นอนแตกแตกแน่นอน
ห้องนี้ถือว่า
เออโอเค
ดึงตัวตัวนั้นที ดึงทีเออ
ฟิล์มนักล่า มอนสเตอร์
โอ้ ตกใจหมด
เรียบร้อย เยี่ยม
พี่มันมาดึงไอ้ตัวข้างหน้ากูหน่อย
โอ้ แม่
พี่จะเอาเหรอมันไม่มีประโยชน์อะไร
เอาไว้ป้องกันตัวไง โอ้โอ้โอ้ อือหือ
แม่ เฮ้ยเด็กเด็กกูไปละ <laughs> ไอ้เหี้ยอาหารเช้าเนี่ย
โอ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
ยิ้มมากเลย
เออเออ น้องหลังระวังเออ มีใครยังอยู่ไหมใครไปแล้วบ้าง มีใครไม่รอดไหม ฟิล์มรอดไหม
ไม่รู้มันกัน
โอเครอดเมย์ โอเคมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเมย์ไม่ต้องเอาแล้วมันไม่ได้เงินแล้ว
เที่ยวเขาพูดหนูมาใช้
ไอ้ล้มมาด้านหลังเฉยเลยอ่ะ
ไอ้โคไม่
ไอ้เต่ารถแดนไหมเพื่อนรถแดนรถแดนหน่อยเว้ย
มามาเร็วเร็วเร็ว
ต่อไปไหนลง
นี่เนี่ย รถแห่หน่อย
โดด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 
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ สัญญาแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย